องไง
ตายแล้วพูดจาน่าเกลียด
โอ้แม่น้องสาวเอ๋
ตายแล้ว
โอ้โห วัน
เข้าไปจัดการสิ
วันนี้ออกคนเดียวไม่มีใครแย่งด้วยโอ้โห
เอาคนนี้ไปแทนได้ไหมเนี่ย
เออ
โอ้แม่น้องสาวเอ๋ยแม่สาวหน้ามนจะหนีพี่ไปหนใดที่มาประสบพบพัก
พอฟัดพอเหวียง จัดการ
นึกรักเขาแล้วในใจ นึกรักเขาแล้วนะแม่แถวตาแล้วไม่น่านวลใยแล้วพี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าแล้วจะนั่งใกล้ๆถึงน้องจะถีบแล้วพี่ก็ไม่ถือพี่ขอจับมือสักหน่อยได้ไหม
น่าเกลียด
ขอให้พี่ได้แตะอ่างนั่งคุยกันบ้างจะเป็นไรไป
ตายแล้ว ตายแล้วช่วยด้วย
เอ้ย
น่าเกลียดจังเลย
พี่นี้เป็นคนขยันอีกทั้งการงานพี่ก็เอาใจใส่พี่ก็เอาใจใส่สอดสอดส่องแล้วประคับประคองละใครอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่ก็จะตามไปถูขี้ไข่หากตัวน้องอาบน้ำเสร็จเนอ
ถามมาสิจะทำอะไรต่อ
หากตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่จะ จะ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 
อะไรอะไร ทุเรศ
ตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่ก็จะเช็ดตัวให้ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน
น่าเกลียด
พ่อพี่นั้นมีของขลังพ่อแม่ท่านสั่งท่านสอนเอาไว้พ่อแม่ท่านสั่งและของขลังนี่จะเสียเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ เฮ้ย ตายพอดีกู
ให้ขาดใจตายไปเลย
เรื่องลูกเรื่องเมียนะมันเป็นเรื่องใหญ่น้องเป็นสามีต้องนอนข้างขวาพี่เป็นภรรยาต้องนอนข้างซ้าย
ช่วยด้วย อ๋อ
พี่จะจับพี่จะต้องพี่จะจับพี่จะต้องอาจจะอยู่ในห้องแล้วก็ไม่เป็นไรขอบคุณครับ
มันสลับเพศนะ สลับกันแล้ว อย่านะ ตายแล้ว
อย่างนี้หายเหนื่อยหน่อยขอบคุณครับ
ฮัลโหล ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ไอ้นี่ สับสนเพศซะแล้ว
เหนื่อย
คบได้ไหมเนี่ย ทุเรศ
พี่จะจับพี่จะต้องพี่จะจับพี่จะต้องอาจจะอยู่ในห้องแล้วก็ไม่เป็นไร
เราหรือ
ข้อสำคัญนี่ตอนเข้ามุ้ง
อะไร
น้องจ๋าอย่านุ่งกางเกงใน
เดี๋ยว
กลางคืนขอร้องกันแน่กลางวันและให้นุ่งได้
เราหรือ ช่วยด้วย
กลางคืนขอร้องกันแน่กลางวันและให้นุ่งได้เวลาตัวน้องอยู่ไกลๆกี่ตัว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 
โอ๊ย
จะนุ่งเข้าไปหากไม่ยอมไม่ตามไว้แล้วน่าลวงให้ปั๊มที จะหนีไปไหน
อ้า วเฮ้ย
สวยสองลง โอ้
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้
โอ้ยนี่ไปแดกอะไรมาครับเข้าแป๊ดเลยครับ
ช่วยด้วย
ช่วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
อ้าว
ไงไม่ละ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
ตายตายไหม บอกเขาสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยหยุด
เฮ้ย
ฮะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณเดี๋ยว
เฮ้ย สู้ สู้เขาสิ
มึงทำกูทำไม
เอาสิ เฮ้ย
มึงทำกูทำมึงทำทำไม
โอ้ย
ฮะมึงทำกูทำไม แม่มึงถีบกูทำไมเนี่ยกูถีบมึงเจ็บไหมฮะกูถีบมึงว่ามึงเจ็บไหมเนี่ยฮะ
บาสสู้ๆบาส
กูไม่ได้ทำมาด้วยชุดดำนู่นมันทำกูมา ฮะมึงมึงขำทำไม ฮะ
ฟาดงวงฟาดงาเลยนี่
ข้าข้ามาเลยพี่
ให้กูพูดบ้างเตี่ย
ยังไม่เยอะแยะไม่หยิบไปอ่ะ
กูไม่รู้หรอ
ไปทำน้องเขาอะ
บาสบาสไม่
บอกเขาสิ
ฝ่ายนี้ก็ไม่บอกไล่ปั้มเขามา
ผิดคนแล้วค่ะ
ก็พี่คนเหรอ
เฮ้ย
ชุดดำค่ะไล่ปล้ำมา
เพื่อนเคลียร์ดิ
ไอ้หนุ่มหน้ามนต์นี่คนหน้าใหม่ เฮ้ย มึงเป็นลูกเต้าเราใครว่ามากล้าขวางทางกูเฮ้ย
เฮ้ย กูจะเป็นลูกใครเหล่าเต้ามันจะเต้าเรียนใด
เฮ้ย
ก็ไม่เกี่ยวกับมึงนี่หว่า
อ้าว มึงอยากเป็นพระเอกขี่ม้าขาวใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่ขี่มงขี่ม้าแล้วกูขี่มอเตอร์ไซค์
อ้าว
ชอบ
ใครครับ
พูดจากวนตีนหัวมึงอะ
ไม่อะ
ดาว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 อย่าเพิ่งไปสาระมันไม่ได้ไม่ เอาตังค์ก่อนของมาครับ
ขอบคุณครับของผมไม่ต้องติดครับเดี๋ยวก็แกะใช้แล้ว
เฮ้ย ไอ้น่าเกลียด
ขอบคุณครับครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ลงมา
โอ้
ขอบคุณครับผมครับ
ฝั่งนี้ด้วย
เอาตามฟังดูก่อนนึก
เอา ไปติดให้ดิไป
ให้กูติดให้เปล่า ฮะให้กูติดให้เปล่า
เออติดติดให้มันหน่อย
เพื่อนมึงพักพักมั่งก็ได้
ให้กูติดให้ เหรอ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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู
เอาไงเนี่ย
เฮ้ยกูให้สามคนเลย
เฮ้ย เออแค่กูแค่กูก็พอแล้ว
ทำไม
เฮ้ยจะพอสู้ๆได้ไหมฮะ
อันนี้เรามาสามคนไอ้เพื่อนมานี่ดิอะไรล่ะมึงนี่ชอบแตกกลุ่มด้วยอันนี้เดี๋ยวลุมแม่งเลยด้วย
ลงมาล่างเลย
เฮ้ย
เออลุมแม่งเลย
ลุมเลยเหรอ
ลงเลย
ได้ทำไง
เออเดี๋ยวค่อยดูเออ
เดี๋ยวพิษ
มึงเมื่อกี้บอกมาสามคนใช่ไหม
เอาไง
มึงมากับเพื่อนหนึ่งคนแล้วพาลุงมาเที่ยวด้วยใช่ไหม
ลุก
เฮ้ย
พี่น้องเล่นกันเองก็แล้ว
ให้เกียรติด้วยวันนี้พี่เป็นพระเอก
รอจ้ะ
เดี๋ยวงานหน้าให้เป็นพาชื่อเอก
มึงเก่งจริงจับดาบแล้วเข้ามา
เข้ามาดิวะ
มา
ระวังตัวนะคะ
สู้มันเพื่อนสู้มัน
ระวังตัวด้วยค่ะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ๊ย
เออสู้เขาสู้เขา
ตายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
และแล้ว การต่อสู้นี่ก็เดือด
เฮ้ยอย่าลงดิวะเฮ้ยไปไปไปเอา เฮ้ย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย เอาเพื่อนเพื่อน
เอาช่วยกันเออ
ทำไมไวจังวะ
เฮ้ย
ระวังตัวด้วยความอันตราย
เอออ่า
เฮ้ย โอ้โห
อย่างนี้แฟรงค์เสร็จแน่ครับคนเดียวด้วยใครจะช่วยอ้าวเออเอาครับช่วยกันเออนี่ครับเอาตัวรอดไปแล้ว
เอา เอามา
ไอ้จิ๊บาย
ครับ เฮ้ย
มึงก็บ้าจี้ตามเขา มึงบ้าปะเนี่ยมึงมาสู้ไปกันเองอ่ะ
กูฟันดูดีมันโยนดาบให้
และเองมามาทำไมกำลังจะฆ่ามันเลย
โอ้ยอย่างว่าพี่น้องก็ช่วยกันแหละ
แต่นะ
เออ
โอ้ย
เสร็จเลย
พี่โชคดีนะที่เขามาช่วยเราไว้ทันน่ะ
ได้
เดี๋ยวเข้าไปขอบคุณเขาหน่อยดีกว่า
เข้าไปขอบคุณเขาเลย
อ่า เอ้ยได้เวลาจูไก่แล้วเว้
เออ
ย เฮ้ย
ตัวไหนเหมาะกันเลย
เออเอาเอาไง
เอาไง แต่ว่าฉันน่ะ บอกไว้ก่อนเลยฉันขอเลือกก่อน
เออ
ฉันชอบผู้หญิงชุดสีชมพู
มึงดูดีๆนะเว้ยดูตูดก่อน
ฮะ
ทำไม
ไอ้คนมีหัวตูดจะใหญ่ๆหน่อย
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
ไอ้ที่กูดูให้ดูก่อน
อุตส่าห์ปิดมาแล้วยังไม่มิดอีก
เอาไงอะ
เออมึงต้องถามว่าผิดกลิ่นไหมวันนี้ผิดกลิ่น
ไอ้บ้ามึงพูดอะไรน่าเกลียดอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
อ่ะ ผิดกลิ่นตัว
เอาไงเรา
เออเอางี้ต้องแบ่งต้องแบ่ง
แบ่ง
เออมึงชอบอะไร
ชุดสีชมพู
สีชมพูโอ้โหชิบหาย มึงกับกูแล้วเพื่อนเอาไงเอางี้ดีกว่าเลือกแบบพอเหมาะพอเหมาะเลยนะ
เออ ถอนหายใจยาวจังอะ
กูไม่รู้จะเลือกใครดี เอางี้แล้วกันมึง
เฮ้ย
เอางี้เจ้าของสวนผลไม้ไปแล้วกัน
หัว
เออมึงอะ
เออก็พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนี่เว้
เออ เออ
ยกินผลไม้รวมนะ